สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม 2568 วันนี้มี 10 คู่มาฝากกันครับ ส่วนจะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกวันนี้ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอินเตอร์มิลานในเวลาตี 2ครับ อย่าลืมว่าคู่นี้เป็นคู่ VIP ที่เราจะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกับการทายสกอร์ครับเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม 20 ตัวนะฮะ วิธีการร่วมสนุกก็เพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบ ส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนเวลาตี 2ครับ ทางเข้ากลุ่ม คือ Line @jk1688 ครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนแนวทางของคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้ก่อน 2 ทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธง แล้วเจอกันในกลุ่มครับ คู่ที่ 2 ครับในรายการออสเวนคาน F บอกเจอกับฮามาบี้ในเวลา 2 ทุ่ม แน่นอนว่าอันดับใกล้เคียงกันก็จริงครับ แต่ F บอกนั้นฟอร์มดีกว่าเยอะเลยครับ ชนะมาต่อเนื่อง 5 นัดติดต่อกันแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับ ทางฝั่งฮามาบี้ช่วงหลังไม่ได้เข้าฟอร์มเลยครับ 5 นัดที่ผ่านมาชนะไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น ฟอร์มดูเอาแน่เอานอนลำบากครับ ผมมองว่าทรงแบบนี้ไม่น่าจะต้านทาน F บอร์ดที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มได้ไหวนะฮะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป F บอกต่อเสมอครับ คู่ที่ 3 ครับเดกฟอส IF เจอกับออสเตอร์ IF ในเวลา 2 ทุ่ม เจ้าบ้านฟอร์มไม่น่าเชียร์เลยนะครับ ไม่ชนะใครในบ้านมา 4 นัดติด แถมแพ้มา 3 นัดติดต่อกัน และทางฝั่งของออสเตอร์ IF ช่วงหลังนั้นก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมมองว่าออสเตอร์ IF ดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าในวันนี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองออสเตอร์ IF ที่ 0.25 ครับ คู่ที่ 4 ครับ ในรายการสวีเดนซูเปอร์เรเทนออไกเจอกับเทเลบอก FF ในเวลา 2 ทุ่มออกไกด์ฟอร์มดีกว่าเยอะเลยนะครับ เล่นในบ้านได้โหดสุดๆ ยิงเยอะทุกนัดด้วยครับ ผมว่าเทเลบอก FF วันนี้ไม่น่าไหวครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปออกไกด์ที่ 0.5 ครับ คู่ที่ 5 ครับแซมเวเคน IF พบกับวอลเบิร์ก FC ในเวลา 2 ทุ่ม ทีมเยือนอย่างวอลเบิร์ก FC รองจ่าฝูงดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ 10 นัดที่ผ่านมาหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะมากไปถึง 6 เกมเสมอไปเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นครับ ในขณะที่แซมเวเคน IF ครับหลุดฟอร์มไปค่อนข้างเยอะครับ 3 นัดที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยครับ แถม 2 นัดล่าสุดนั้นทำประตูไม่ได้ 3 นัดล่าสุดนั้นโดนยิงรวมไปทั้งหมด 7 ประตู ผมว่าไม่น่าสู้รองจ่าฝูงได้ไหวครับสำหรับเกมวันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปวอลเบิร์ก FC ที่เสมอครับ คู่ที่ 6 ครับในรายการนอร์เวย์ทริปเปลเกนสตรอมก็เสร็จพบกับฮามคามในเวลา 3 ทุ่ม เจ้าบ้านยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับส่วนทางกับฮามคามครับที่ช่วงหลังนั้นเหมือนจะ comeback กลับมาได้ครับผมมองว่าฮามคามเพิ่งจะปลดล็อกชัยชนะมาได้ในเกมล่าสุดก็น่าจะบุกมาเยือนด้วยความมั่นใจครับ เชื่อว่าฮามคามไม่น่ากลับบ้านไปมือเปล่าในวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองฮามคามที่ 0.75 คู่ที่ 7 ครับนอร์เวย์ทริปเปลเกนทรอมโซไอเอลเจอกับวาเลเรนกาในเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีเจ้าบ้านกำลังเข้าฟอร์มสุดๆเลยนะฮะ ชนะมา 3 นัดติดต่อกันวันนี้ได้เล่นในบ้าน โอกาสที่จะเก็บ 3 แต้มสูงกว่าวาเลเรนกาเห็นครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปทรอมโซไอเอลที่ 0.5 คู่ที่ 8 ครับเซกุนด้าดิวิชั่นเรซิ่งเดอะฟอร์เจอกับสปอร์ติ้งกิคอนในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาที Racing de Ferrol ดูช่วงหลังเหมือนจะปล่อยจอยแล้วนะครับ 5 นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ผมมองว่า Sporting Gijón ดูน่าเชียร์กว่าครับ ล่าสุดก็เพิ่งจะชนะคาร์ตาเกนามา 3-2 ครับ เกมรุกก็ดูดีกว่า Racing de Ferrol ด้วยครับ ผมว่ามีโอกาสที่จะเฉือนชนะไปได้ในเกมวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Sporting Gijón ที่เสมอ คู่ที่ 9 ครับ ในรายการ Segunda Division มาลากาเจอกับบุโก CF ในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง เจ้าบ้านมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่ดูน่าวางใจ น่าลุ้นน่าเชียร์กว่าเยอะครับบุโก CF ช่วงหลังนั้นดูไม่ค่อยดีเลยนะฮะ ผมว่าเจ้าบ้านมีโอกาสที่จะชนะไปในเกมวันนี้มากกว่าครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปมาลากาที่ 0.25 คู่ที่ 10 ครับไวคาลิกาส HJK Helsinki เจอกับ QPS ในเวลา 5 ทุ่มจ่าฝูงทีมเยือนวันนี้ QPS ครับฟอร์มแผ่วไปเยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบโมเมนตัมแล้วเจ้าบ้านนั้นดูดีกว่าเยอะเลยครับ ชนะในบ้านมา 3 นัดติดต่อกัน แล้วก็ภาพรวม 7 นัดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครชนะต่อเนื่องมา 4 นัดติดแล้ว ดูยังไงเจ้าบ้านก็ดูน่าเชียร์กว่าครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป HJK Helsinki ที่ 0.5 และนี่คือทั้งหมด 10 คู่ประจำวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม 2568 ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบ ถ้าหากคอนเทนต์วันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมครับที่สำคัญอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเจอกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ